Minecraft PE สบลิงสบดนสบดนสบทิงปะทะ Mini World โวโวโวพอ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 เกมไหนจะเป็นเกมที่ดีที่สุดกันนะ เรามาดูกันดีกว่า แกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอเจ้า Mini World ก็ก็ฉันน่ะมาก่อนนะเจ้า Mini World คือฉันเนี่ยมาก่อนแกตั้งหลายปีแล้วนะฉันคือ Minecraft ยังไงล่ะไม่ไม่
เหมือนมันจะสลับบทบาทกันนะเหมือนมันจะสลับบทบาทกันนะมัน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 ชักจะเริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วว่าเฮ้ย
ไม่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  เออจริงจริงจริงอันนี้ก็เห็นด้วยอ่ะ
แต่ตอนนั้นไปซื้อชานมไข่มุกก็อร่อยอยู่
อะไร อะไรมันพูดอะไรกันมันมันเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย
แต่ฝรั่งก็แพงอยู่ช่วงเนี้ยฝรั่งแต่ส้มโอมะนาวก็เปรี้ยวอยู่มะนาวอ่ะ
เหมือนจะไม่นะเหมือนจะ
ไอ้พ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เลิก เลิกมันเลย เลิกเลิกไปเลิกเล่น
เลิก
เลิกดูแล้ว
ละ น้องน้องเล่นแทนพี่หน่อยครับ เอ้ยเลิกเลยครับเลิกมาละไม่เล่นละไม่เล่นละโอเค
เลิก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 ดูเลยครับเลิกดูแล้วไม่ลงไม่ดูไม่ลงเออ
明日を照らすよ sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先へ。
เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านผมวันนี้ก็อยู่กับเช่นเดิมครับเพิ่มเติมคือวันนี้ครับเราอยู่กันในคลิปที่มีชื่อว่า Minecraft PE vs Mini World นะครับผมอ่าเป็น Mini World มือถือนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูครับว่าระหว่าง Minecraft กับ Mini World เนี่ยอันไหนมันจะดีมากที่สุดสำหรับคุณนะครับผมโอเคครับก็สำหรับ Minecraft ทางด้านเวอร์ชันปัจจุบันนะก็อยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสามสิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่าฮะวันนี้ผมอ่านแบบ ตรงตัวเลยนะครับผมไม่อ่านแบบกวนส้นนะครับผมอ่าเราเริ่มดีกว่าครับเรามาดู skin ดีกว่าครับเออแบบ ดูดิว่ามีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่านะ ทางด้านของ skin นะครับผมเออ skin ก็มีตามนี้แหละโอ้ไม่ได้คิดที่แกดูแล้วเอาเฮ้ยเอา skin หายเอา โอเคเอ้ยมีรูปขวดน้ำด้วยคืออะไรวะเฮ้ย เหมือนมีภารกิจได้ทำอ่ะทุกคนดูดิ คือแบบจะมีรูปขวดน้ำมันนี้เป็น potion นะครับผมแล้วกดซ้ายมือเห็นปะ เฮ้ยมันแบบภารกิจได้ทำเว้ยทุกคนแบบถ้าเราปลดล็อกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ของของนั้นนะครับผม เฮ้ยดูดิแบบอือโคตรจะแบบเอาเรื่องนะครับผมก็คือถ้าเราทำได้เราก็จะได้อุปกรณ์นะครับมีรางวัล reward นะแบบได้ชุดนะ แล้วก็มีได้เหรียญนะครับผมเฮ้ยมันมันมันเกินไปนะครับ game score ตอนนี้ผมอยู่ที่สามร้อยห้าทับสองพันหกร้อยแปดสิบเห็นปะ เออเคเริ่มมาดีกว่าครับเฮ้ยผมเล่นไปสี่สามร้อยสี่ห้าชั่วโมงแล้วว่ะเท่ากับกี่วันวะเนี่ยวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงใครว่างก็ไปคิดเองนะครับผมเออผมไม่คิดนะครับ external ไปเลยนะครับเออ เคเซิร์ฟเวอร์นะฮะเฮ้ย เซิร์ฟเวอร์ก็อยู่เท่าเดิมนะครับผมเออ โอเคมาเรามาลอง เซิร์ฟเวอร์ดิเออเซิร์ฟเวอร์เดอะเดอะฮงเดอะไฮนะครับอุ้ย ping น้อยมากอ่ะเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เออเข้าไม่ได้ เอาจะบะเฮ้ย มันจะบะจะบะจะโว้คือถ้าเป็นเวอร์ชัน beta นี่มันเหมือนมันจะไม่ให้เล่นนะผมผมลองดูดิมันมีเวอร์ชันไหนแบบ ลองรับเวอร์ชัน beta มั่งนะครับผมได้ว่ะ รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้สูง <gasps> LINE MAN เฉย LINE MAN มันจะขึ้นมาทำไมเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่เซิร์ฟไลโบสมันเล่นไม่ได้ได้กูว่าแล้วโอ้
อะไรนะ
ก็คือผมว่าอัพมันอัปเดตไปไกลอะ Minecraft อะเออ โอเค Mini World นี่แบบ เซิร์ฟเวอร์ก็คือแบบเต็มเลยนะครับผม Minecraft ก็คือแบบมันจะมีมาให้มาสี่ห้าอันนะครับผมเอออันนี้ไม่ได้อวย Mini World นะไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยนะ อ่ะผมเปิด เปิดแบบให้มันมีนี่ดีกว่านะผมเปิดให้หมดเลยนี่ครับมันจะได้แบบมีอะไรหน่อยเนาะ
Two thousand years later.
โอเคนะผมเรามาถึงในเกมแล้ว เวลาเราสร้างโลกมาเนี่ยหรือว่าเราเพิ่งโหลดมานะครับแสงเงานะครับจะปรับอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมก็คือหลักเริ่มต้นเลยนะครับผมถ้าคุณอยากไม่ถนัดก็ปรับเป็นร้อยนะครับผม นี่ผมก็จะปรับเป็นเจ็ดสิบสี่นะผมอ่าเอา Light Selection เปิดด้วยแล้วกันเนาะยี่สิบช้างเนี่ยมี Ray Tracing ด้วยนะเห็นปะแต่ผมยังไม่เคยใส่ในโทรศัพท์เลยมันเป็นยังไงวะ กลัวแบบมันกระตุกได้แล้วนะครับ คือแบบใส่แสงเงาธรรมดามันก็กระตุกอยู่แล้วนะครับอันนี้เหมือนเจออะไรสักอย่างอะเป็นซากปรักหักพงหักพังนะครับ เป็น เป็นแบบแร่ปกติอะก็วางเฉยๆอะมันไม่ได้เป็น spawn monster นะผม โอเคนี่ฮะอัปเดตใหม่นะก็ลงไปใต้น้ำก็มาเนี่ย Mini World มันมีหรือเปล่าวะ Mini World อย่างเงี้ย Mini World ใต้น้ำมันไม่สวยเท่า Minecraft นะครับผมเอออันนี้พูดตามหลักตามตรงเลยนะครับผม มันเป็นความเป็นเป็นมันเป็นไปได้อะแบบยากอะเออ แต่อนาคตไม่แน่นะ Mini World แบบอาจจะอัพให้มันเท่อย่างเงี้ยนะครับผมดูดิมี sea lantern sea lantern เฮ้ยตรงนี้สวยอะเนี่ย โอเคนะผม นะ ใต้น้ำมันก็สวยแล้วมันมันแบบเน้นใต้น้ำแล้วนะตอนนี้อัปเกรดอะอัปเดตอะ เน้นแบบใต้น้ำเป็นหลักนะผม เนี่ยดูดิแบบอือเอาตรงๆคือเรามาว่ายน้ำคือไม่เหงาแน่นะครับเพราะว่ามันมีอะไรหลากหลายเยอะมากอะเออ Mini World มันมีดินแดนน้ำแข็งป่าวะทุกคนเหมือนผมไม่เคยเห็นเลยนะ โอเคแต่ผมมีความรู้สึกได้ว่าแบบ ไอ้ Mini World อะคือแบบมันจะกดท่าทางอะไรได้อันนี้ก็กดได้แล้วเนี่ยถ้าเราเลือกนะครับผม อันนี้ก็มีมาหลัง Mini World นะทางด้านของ Minecraft พวกท่าทางอะไรพวกนี้นะครับผม เนี่ยท่าทงท่าทางครับแต่ท่าทางส่วนใหญ่มันต้องซื้อนะ Minecraft นะครับใช้ได้แค่ไม่กี่อันเองนะครับผม นี่นะครับ นี่จึ๊บอ่าโอเคมีท่าตบมือท่า bye bye เนี่ย bye bye นะครับเป็นท่าแบบ basic เริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะฮะ ท่า bye bye หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือท่า see you again นะครับผมอ่า อ่า โอเค
เหมือนมึงเหวออะ
นะครับ เขียวๆนี่รู้สึกจะเป็นระดับเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นปะวะ ไม่รู้ครับผมซุยครับบางอันนี้ต้องซื้อนะเห็นป่ะหกสิบเก้าบาทประมาณนี้นะฮะ ใส่ได้มากสุดกี่ช่องกันนะหกช่องนะครับผม เออกดนะครับ นี่ แต่มุมมองเนี่ยคือมันยังไม่อัปเกรดสักทีนะครับผมก็คือแบบเราต้องเข้ามาปรับในนี้นะครับถึงจะเห็นมุมมองตัวเองนะผม Mini World นี่รู้สึกจะกดง่ายมากนะทางด้านของ Mini World นะครับ ก็คือแบบ มันมันมีปุ่มแบบให้กดอะเหมือนผมจำได้อะนะครับ มันมีปุ่มให้กดแบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเลยนะผม Minecraft นี่คือแบบ <laughs> อะไรอะครับ ต้องเข้ามาตั้งค่าโอ้มันใช่เรื่องไหมเนี่ยโอ้ นี่เรื่องเลยนะครับโอ้ Mini World แล้วขอยกทางด้านดีเด่นให้ Mini World ไปเลยนะเหมือนเหมือนผมพูดแต่ยังไม่ได้เข้าเกมนะเออเดี๋ยวเราไปลองดู Mini World อีกทีก็น่าจะรู้กันนะครับอุ้ยแถวนี้น่ากลัวว่ะทุกคน น้ำเขียวๆขุ่นๆอย่างนี้นะครับโดดลงไปเจออะไรหรือเปล่านี่นะครับนะฮะเป็นอัปเกรดนะอัปเกรดเฉยอัปเดตนะครับผม อัปเกรดนี่มันไปใช้กับพวกอัปดาบแบบเวลหนึ่งเวลสองอะไรอย่างงี้นะครับสับเนาะเหมือนใช้เหมือนเหมือนเหมือนผมจะใช้สับมั่วนะเหมือนผมจะใช้สับมั่วนะ ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเกมชัวร์ผมปรับให้สุดเลยเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วนะเวลาตัดต่อคลิป เสียงเกมคือมีนิดเดียวนะครับเสียงไมค์ผมก็จะพูดไม่ดังมากนะเดี๋ยวมันจะแบบไม่ได้ยินนะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ฮะ Minecraft นะละเรามาดูของกันนะฮะ ของนี่ก็คือเต็มนะทางด้านของ Minecraft จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะมาดูของกันอันนี้คือผมเปิดแบบโหมดทุกอันแล้วนะครับ อ่า โอเค ดูของดิ นี่นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่อันนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็ก็นี่เห็นปะ กล้องส่องทางไกล ที่
จีบกดเดี๋ยวไปซ้ำไม่น้อง
มันคืออะไรผมไม่รู้บ้างอ่ะมันคืออะไรไม่รู้เนี่ย กล้องส่องไกลก็คือแบบใช้ง่ายๆครับสะดวกสบายนะฮะ ก็อ๋อเป็นเหมือนลูกเล่นนะไม่ต้องมี OptiFine นะครับผมเป็นเหมือน OptiFine ติดตัวไปแล้วนะฮะทางด้านของ Spy Gas นี้นะฮะ แล้วก็มีเทียนนะฮะแต่เทียนนี่ไม่ค่อยสว่างนะ เทียนไม่ค่อยสว่างนะผม มันเป็นไฟจากนรกเฉยเลยอะเฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ เอฟ พี เอส เหลือยี่สิบสี่เฉย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเปิดไอโหมดทุกอันเนี่ยมันเลยกระตุกนะครับผมเออคำเตือนนะถ้าเปิดก็คือระวังกระตุกนะครับอย่าใส่แสงเงาเพิ่มด้วยนะครับไม่งั้นจะเกิดความชิบหายเอานะครับ เพราะว่าใต้น้ำเนี่ยมันมีอะไรเยอะไงมันเลยกระตุกนะฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บไอ้ยานี่ก็บางจังเลยโอ้ไข่เขามาสร้างตรงนี้เนี่ย มันมันโตตรงไหนไม่โตนะมันโตปะปะปะ
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับนี่ฮะมันเริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วนี่ประมาณนี้นะฮะ วู้ไม่ได้แปลกใจมันตกใจ นี่ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้โคตรเท่อะ เป็นปลาหมึกในใต้น้ำอะแบบมันจะส่องแสงนะครับ นี่ปลาหมึกร่างหนึ่งครับดูปลาหมึกร่างสองดิโคตรเท่อะครับดูดีแต่ตัวนี้มันจะอยู่แบบลึกๆนะฮะมันไม่อยู่หรอกแถวเนี้ย ใกล้กาเหรอครับมันไม่อยู่หรอครับ เออ แต่ Minecraft นี่มันแบบ ถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ของหลักได้มาแบบต้องเวอร์ชันตัวเต็มเนาะส่วนใหญ่จะรองรับเวอร์ชันตัวเต็มนะครับ Mini World นี่แบบกดอันไหนเข้าได้เข้าได้เลยนะครับ ผมไม่อยากพูดตอนนี้มากไปนะครับเดี๋ยวเข้าไป Mini World แล้วมันแบบผิดเพี้ยนนะ นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บป้าเดี๋ยวเรามาลองเอาชีวิตรอดแบบคร่าวๆกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาลองเอาชีวิตรอดกันดีกว่านะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยผมเดี๋ยวผมขอเล่าได้ก่อนนะครับก็คือผมเนี่ยก่อนหน้านี้คือผมใช้หูฟังแบบเป็น Arctis เป็นของ SteelSeries เนาะเป็น Arctis สามอะไรนี่แหละนะครับก็คือเกมมันก็ยังพอมีเสียงนะแต่พอแล้วผมปรับมาไอ Arctis ใหม่เนี่ยก็คือผมซื้อหูฟังมาใหม่ก็คือเสียงเกมแม่งเบาลงนะครับผมแบบแต่เสียงผมแม่งแบบดังชิบหายเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าความ balance มันอยู่ที่ไหนนะครับเออผมเลิกบ่นดีกว่าครับเราเข้ามาในโหมดชีวิตรอดนะครับกูลองเชิญนะครับมีใครเล่นไหมครับเอ้ยมัน on Roblox กันอยู่อ่ะคนนี้ใครเนี่ยอีเชดเอลโมมอยไหมอะไรเนี่ยออโต้บีโอพีโอ Roblox โอ้โหมีแต่ Roblox อ่ะดูดิ เชิญแม่งให้หมดเลยกูเชิญเชิญเชิญมันจะมีใครเข้ามาวะเชิญให้หมดเลยไม่ส่งไม่สนแล้วนะครับอยากมีเพื่อนเล่นนะครับผมเออแต่ผมก็เคยเล่นกับเพื่อนนั่นแหละนะครับใครมันจะไม่เคยเล่น Minecraft กับเพื่อนไหมนะครับในเมื่อแบบคุณเคยเล่นแล้วนะฮะ คือทุกคนครับผมเกิดมาผมคิดว่าเป็น Assassin's Creed มันเกิดหมู่บ้านอีกแล้วมันเป็นอะไรกับหมู่บ้านมากวะเนี่ยผมเนี่ยฮะ แบบโชคดีหรือปะแบบเกิดมาเจอหมู่บ้านอีกแล้ว เออกูยึดเลยแล้วกันนะครับผมผมยึดเลยแล้วกันนะหมู่บ้านเนี้ยยึดนะครับ ยึดแล้วนะครับผมอ่าบ้านนี้เป็นของผมแล้วนะฮะ ยึดเลยแล้วกันนะครับมีใครเข้ามาไหมเอ่ยโอ้ไม่มีเลยแต่ละคนคือแบบเหมือนมันยิงกันนะเหมือนเขายิงกันนะผม จะยิงกันทำไมเนี่ยโอ้โห ดาดฟ้านะครับเออดาดฟ้าที่ไม่ใช่ดาดฟ้านะครับผม มันแบบเออประมาณนี้แหละนะหมู่บ้านนะเกิดมาก็เจอหมู่บ้านอีกแล้วครับเออเรียกได้ว่าต้องเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะฮะ ก็แบบชิวๆอะครับทุกคนผมไม่ต้องเอาชีวิตรอดแล้วว่ามีหมู่บ้านอะเออ เกิดมาเจอหมู่บ้านมันเป็นอะไรกับหมู่บ้านไม่รู้จริงนะสำหรับทางด้านของผมนี้นะฮะ ทางด้านของคนชื่อเล่นชื่อเคสนี้นะฮะ ไม่รู้มันเป็นอะไรกับหมู่บ้านนะครับ คือแบบแทบทุกคิดจริงๆนะเว้ยทุกคนแบบ สร้างโลกมามันต้องแบบเจอหมู่บ้านน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดชี้แค่ชี้ขาเขาเรียกสกาแล้วว่าเลเก้ไอ้นี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจทำไมกูต้องวางไว้ตรงนั้นไม่รู้ทำไมทำไมทำไมกูต้องมาเล่นทำไมต้องมาเล่นแบบนี้ นะครับ ทุบเลยละกันนะเออ ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอต้องขยับเรื่องราวแต่ฉันไม่ขอเธอเป็นเพื่อนเหมือนเก่าจะจะรำไหม ในวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟน ถามว่าทำไมผมถึง ตัดไม้แค่นี้นะถามว่าทำไมพี่ครับพี่ไม่ไม่ตัดไม้ของหมู่บ้าน เอ บี ซี ครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับโทษทีครับผมแบบ แบบแค่นี้ก็คนไม่ดีนะครับแบบทำลายทำลายไม้ทำลายป่านะครับผม โอ๊ยมันเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วว่าผมเนี่ยนะ ตัดเลยละกันนะครับ เออเขาเรียกว่าแบบไม่อยากรบกวนหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เขาเนาะเออผมแบบคนดีอ่ะ ไม่อยากจะตัดไม้บ้านเขาว่าแบบเขาสร้างมาตั้งนานนะจะไปตัดมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนะ โอเคเดี๋ยวเรา มาครับของครับกันเลยดีกว่าฮะ เออจะเบอร์เธอโอโดบดี ซาลังเฮโย ซาลังเฮอ่าฮะ วางกับดักก่อนจ้านนน ถือกับดักแค่เนี้ยทำพี่ล่วงไม่ได้หรอกนะเออ ไอยเออเออมันมันมันผมไม่ได้ตั้งใจนะครับเป็นมันเป็นมันเป็นการแสดงครับ มันเป็นการแสดงเชื่อผมดิ วางไม้เลยละกันโว้ย มันไม่ใช่ครับ กูแกล้งกลับดิไอ้ไอ้ เฮ้อเหรอเฮ้อใส่ใคร เองรู้ไหมว่าเองเออใส่ใครเนี่ย ได้เวลาเหลี่ยมครับเออเวลาแบบมันกำลังเข้าบ้านมันจะหล่นไปเว้ยทุกคนเอออันนี้ปิดก่อนนะหลุมนี้เหมือนผมไม่ถูกชะตานะเนี่ยแบบเวลามันหล่นเข้ามาเว้ยมันจะหล่นลมน้ำไปเลย ได้เวลาเหลี่ยม อ่าฮ่าเสร็จโจรไอ้น้องเสร็จโจรไอ้น้อง ก็จะดีไหมถ้า มองไม่ต้องมองแกกับฉันก็เป็นได้แค่ชาวบ้านเท่านั้นแหละ นะครับเออผมแบบคนดีเอ้ยเจอถ่านแบบทุกคน คือผมแบบคนดีอะครับเออเดี๋ยวดูไปดู เวลาตัดไม้นะครับผมขอแนะนำนะถ้าแบบเจอหมู่บ้าน ที พี ซี อย่าไปตัดบ้านเขานะครับ แนะนำให้ตัดแบบ ตัดตามต้นไม้อะครับอืม อย่าไปตัดเลยบ้านเขาว่าแบบ เขาสร้างมาก็นานอ่ะไปตัดมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะเออ มันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะคือ คือเวลาตัดเนี่ยผมแนะนำนะครับว่า ตัดแค่ต้นไม้พอนะทางด้านของท่อนไม้และพวกนี้นะเพราะว่า ทางด้านของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี่ยเขาสร้างมานานเนาะอืมโอเคผมตัดก่อนนะครับเฮ้ยทำไม เอ็น พี ซี เขามองหน้าผมอะผมก็ เฮ้ยอะไรผมก็ตัดไม้ปกติเนี่ยผมไม่ทำอะไรให้คุณเนี่ย เออเวลาตัดผมขอแนะนำจริงๆนะครับว่าแบบ อย่าไปตัดบ้านเขาว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ผมขอย้ำนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแบบร้ายแรงจริงๆนะครับอย่านะครับอย่าแม้แต่จะคิดนะครับ เออเออเฮ้ยผมตัดอะไรอยู่เนี่ยเอาเชี่ยเอาอะไรวะเอาไม่ใช่ต้นไม้เหรอเอา ชิบหายแล้ว
เลิก เลิกมันเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฉากเมื่อกี้
คนจะต่อฉาบ
โอเคนะครับเราก็มาต่อกันดีกว่านะครับคือผมแบบอยากมีเพื่อนมาเล่นนะครับเชิญทุกคนเลยละกันเฮ้ยมันจะยิงทำไมวะไอคนชื่อโอโต้ พี โอ พี โอ เนี่ยแบบมันยิงนะผมเชิญแบบไม่เข้าอ่ะเออ เนี่ยแบบเชิญหลายรอบแล้วครับไม่มีใครอยากเล่นกับผมอะครับโอ้โห คือผมแบบไปทำอะไรให้ครับมันไม่มีใครเล่นกับผมเลยครับโอ้โห โอเคครับไป มาตัดพงตัดไม้ครับไปบ้านผมเอาบ้านไหนดีวะ คิดแบบเฮ้ยเอาเจอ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  บ้านนี้ไม่เอาครับอะไรนี่คืออะไรเนี่ย อัปเกรดดิใส่ดิมันจะเป็นไงทุกคนครับคุณใส่เข้าไปเลยครับ มันเป็นเครื่องทำลายเหรอเนี่ย ชิบหายแล้วเอ้า คิดว่าขวานหาย
เหมือนมึงเหวออะ
คิดว่าขวานหายคิดว่าแบบเป็นเครื่องบดขยี้นะ ขยี้ขยี้มันต้องขยี้นะครับ ผมลองตีดิครับเกิดอะไรขึ้นมาครับ ตีดิ ทำอะไรวะเอ้ยเอ้ยอ้าอย่าไม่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  ก็จะดีไหมถ้าฉันกับเธอจะลองขยับเรื่องราวแต่หากฉันไม่ขอกูหนีหนี ไม่ได้แดกกูหรอกครับคือผมมาแบบนักวิ่งมาราธอนเก่าไงเออผมต้องตัดหินตัดเอ้ย ยังตามกูไม่หยุด เป็นไรครับเออ ไม่แกไม่ได้แดกฉันหรอกไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเออเออชิบหายแล้วปิดเลย นี่กำแพงกำแพงเมือง เอ็น พี ซี ครับไม่ได้แดกผมหรอกครับเออ ตัดหินตกตัดหินนะครับเอาบ้านนี้เลยนะโอ้บ้านนี้มันไม่ปลอดภัยผมยากผมต้องยงต้องโยกว่ะต้องโยกว่ะแบบไปโยกไปบ้านนู้นว่ะ บ้านเมื่อกี้แบบมันมีคนจ้องทำลายผมอะครับบ้านนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับแต่ก็แคบอยู่ข้างในอะ ไอ้บ้านนี้สวยเนี่ยกูโดเลย โดคิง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  เฮ้ยก็สวยอยู่นะครับ โดเลยละกันนะครับเออมันต้องแสดงความเป็นเจ้าคงเจ้าของแล้วว่ะ จะมาวางไม้ทำไมวะนะกล่องครับเอามาไม่ได้ครับเมื่อกี้มันไม่ทันจริงๆนะครับ ได้มาเลยครับนี่ <laughs> ติดเลยนะครับแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าของนะครับเออ เฮ้ยเสียงอะไรอ้าช่วยด้วยอ้าไม่กรอดฉันไม่ได้เอามาเดมาเจอมาเดมาเดเฮสลังเฮ เวียนเดเวียนเด ผมขอโทษมันเป็นภาษาเกาหลีกันแล้วขอโทษเป็นภาษาไทยกันแล้ว แต่แกไม่เคยฟังฉันเลย ก็จะดีไหมถ้าฉันกับเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าฉันไม่ขอ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เรียก เอส โอ เอส หน่อยสิ เข้าบ้านเลยแล้วกันนะครับเออนี่ขโมยบ้านนี้แล้วเออ เดี๋ยวผมติดก่อนนะครับ Iron Golem เออผมท้าทายอำนาจมืดก่อน Iron Golem ไก่ นี่เขาเรียกว่าท้าทายอำนาจมืดนะฮะมันอยู่ไหนวะ Iron Golem เนี่ยมันไม่น่าโผล่มามันอยู่ไหนวะ เฮ้ยหายไปแล้ววะทุกคนนะครับเออ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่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 แม่แม่แม่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ตัวอะไรอะครับกูลองตีครับตัวอะไรอะ เฮ้ย ชิบหายแล้วมันเรียกพวก แต่ผมแบบนักวิ่งมาราธอนเก่าไง มันยังตีผมไม่โดนสักครั้งเลยเนี่ย ว้าวโอเคครับเรามาถึง Mini World กันแล้วนะครับผมก็คือผมบอกบอกเลยว่าผมเล่นล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้วนะครับผมเออก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรอก ไม่นานบ้านพี่มึงอะสองปีนะครับปีหนึ่งก็ว่านานแล้วนะครับที่สองปีไปแล้วนะครับเออเล่นล่าสุดนะครับเราลองนี่มันแบบมีอะไรใหม่ด้วยครับที่ถามว่าทำไมพี่ครับทำไมเสียงเกมไม่มีครับผมปิดไว้นะครับเออ เฮ้ยเสียงเพลงเปลี่ยนไป ว้า โหกูจะระเบิดนะครับ ก็พอดีนะครับ แต่ผมปิดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงอันหล่อเหลาของผมไง เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงอันหล่อเหลาของผมไง เออ กิจกรรมกิจกรรมอะไรเนี่ย เอ้ย มันมันเข้าอะไรเนี่ย นะครับ แมคโดนัลล์ป่ะ แมคโดนัลล์ก็มานะครับ เราไปหาที่มันคนเล่นเยอะๆดีกว่าวะ ทำไมมันหนึ่งทับหมดเลยวะ ห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมหาก่อน เฮ้ยทำไมคนมาเล่นน้อยกันจังอะ สร้างโลกอะ สร้างโลก สร้างโลกใหม่ หมวกสร้างสรรค์ปะ เริ่มเกม โอ้ยดูภาพดีอย่างสวยอะแต่ทุกคนครับก่อนเริ่มเกมคือภาพมันก็โหลดสวยอยู่นะครับ เอ้ย เอ้า อะไรวะทำไมมันเกิดพื้นที่โล่งมันไม่ใช่แล้ว โหมดปกติได้แล้วนะครับ ผมก็สร้างโหมดปกติเหมือนทุกคนได้แล้วนะครับผมโอ้เอ้ยมันกระตุกอะเอ้ย Mini World มันกระตุกนะไม่ไม่ครับไม่กระตุกนะ ดูดิ โอ้โห เอฟ พี เอส เหลือยี่สิบ นี่ขนาดไม่ได้ลงแสงเงาอ๋อมีแสงเงามาให้นะครับ ดูดิครับ Mini World คือแบบเขามีแสงเงามาให้เลยนะครับ โอเคมันกระตุกอะไรวะเนี่ย Minecraft ยังไม่กระตุกขนาดนี้เลย นะครับเออขอหักคะแนนทางด้าน Mini World เลยมันกระตุกกว่านี้นะครับ ไม่รู้มันจะกระตรงกระตุกอะไรเนี่ยโอ้ไกลมากมันก็ไม่ไหวปรับไกลพอนะครับเดี๋ยวมัน โอ้ของอย่างเยอะ เนี่ย Minecraft ยังไงมันก็สู้ Mini World ไม่ได้เว้ยทุกคนโห ทางด้านของหมายถึงไอเทมนะ เพราะว่าแบบของมันเยอะมากจริงๆอ่ะ ไม่ได้โม้เนี่ยดู map ดูดิ map ก็คือแบบละเอียดเกินนะครับ พิกัดเวลาเวลาเที่ยงเนี่ยอะไรเนี่ย บินบินบิน ว่าผมอยู่ในเกาะทุกคนเกาะอะไรไม่รู้แต่ต้นไม้คือโคตรเยอะ ต้นไม้เยอะมากอ่ะ ผมลงไปข้างล่างก่อน ลงลงลงเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย คอนโซลสถานีดวงดาวปี๊บปี๊บปี๊บสวัสดีนักผจญภัยนี่คือคอนโซลสถานีดวงดาวคุณสามารถเลือกบริการที่ต้องการได้จากเมนูด้านขวามือ ตรวจเช็คสภาพคู่มือการท่องดาว บันทึกตำแหน่งบ้านสิ ปีปีปีใช้ดาวเพียงดาวดวงเดียวในการบันทึกพิกัดของตำแหน่งบ้าน โอ้ทุกคนดูดิคือโลกมาเต็มสิบอะถ้าใจนี่ก็ต้องซื้อที่เก็บไฟล์เพิ่มอะโอ้โหเกินไปเกม ดูดิ Minecraft คือสร้างได้แบบไม่ให้อั้นอะดูดิถ้าจะสร้างโลก ที่สิบเอ็ดอะก็คือต้องซื้ออะ มันเกินไปจริงๆ เกิดใต้น้ำเฉย ผมเกิดใต้น้ำอีกแล้ววะ โหมดผจญภัยผม ผมจะรอดไหมเนี่ยโหมดผจญภัยของผมเนี่ย เจอไอ้นั่นอีกแล้ววะ เฮ้ยแต่ทำไมน้ำมันสวยจังวะ เฮ้ย เสียงน้ำโคตรสมจริงอ่ะ ผมเปิดเสียงอ่ะ เออน่ากลัว น่ากลัว เสียงตอนอยู่ใต้น้ำอ่ะ ผมใส่ชุดก่อน จึ๊บ ใส่ชุดดิ มันต้องกดตรงเนี้ยแล้วก็กด เออ ใส่ชุดเลย ใส่ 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 โอเคนะครับ ไอ้ดวงดาวนั้นมันไปไงไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ย กระตุก กระตุก เฮ้ย เสียงในน้ำน่ากลัว ขึ้นสิ ขึ้น ขึ้นดิ มันไม่ขึ้นให้อ่ะ โหบล็อก ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน คบเพลิง ตัดไม้ แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมว่า Mini World มันเล่นยากกว่า Minecraft อ่ะ อันนี้คือไม่มีใครลบ แบบ ความคิดผมไปได้เลยนะ คือมันเล่นยากกว่าจริงนะครับ แต่ภาพสวยกว่าเออ ขนาดของ Mini World อยู่ที่กี่เมกะไบต์ไม่รู้ แต่ที่รู้คือ Mini World เนี่ยใช้ความจำเยอะกว่า Minecraft แน่นอนนะ อันนี้ อันนี้คืออะไรอะไม้ช่ำชาแดงนะครับ ผมมาเกิดที่นี่เฉยเลยวะ ผมอยากใช้เครื่อง teleport แต่มันไม่ได้ใช้อ่ะ ผมศึกษาไม่ดีด้วยแหละนะครับ ไม้ทุบอย่างนานอ่ะ <laughs> ไม้ทุบอย่างนานอ่ะ อันนี้ครับยังไงอ่ะ ครับ เนี่ยครับ ครับไม้แล้วนี่ไง สีย้อมแดงคืออะไรอ่ะ ลงมาดิ บล็อกอะไรวะ บล็อกอะไรอ่ะ ผมมาอยู่สวนด้วยทุกคน ที่ไหนเนี่ย เดินไม่ได้ จะเริ่มเกมแล้วเล่นไงน่ะ แฮมเมซอมบี้ นี่ใครเนี่ย อะไรอ่ะ งง วางซอมบี้ก่อน ผมวางแผนก่อน อะไรอ่ะ ผมอยู่ฝั่งแดงอ่ะ อะไรอ่ะ งง เอ้า กลายเป็นซอมบี้เฉย เฮ้ย ผมกลายเป็นซอมบี้อยู่ทุกคน ตี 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 ผมรอตีเลย ไหนแพนอยู่ไหน แพนอยู่ไหน เฮ้ยผมเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะเอาเอาเจ็บเจ็บเจ็บอะไรอ่ะงง งงอ่ะ อะไรวะ เฮ้ย มันตีผมไอ้แพนมาดีมาดีก็มาดีก็มาดีก็มาดีฮูฮู เอาเรื่องยูนะครับมาดี เก็บหมดอ่ะเก็บหมดอ่ะ ผมต้องสู้กับแพนผมได้หนึ่งว่ะหนึ่งแต้มก็คือมีเวลาให้ยี่สิบนาทีนะ คือตอนนี้เนี่ยผมหาแพนก่อนเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงแถวนี้ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเอ้านั่นเพื่อนเรา ตีเพื่อนเราได้ปะเนี่ย เอ้ยเอ้ยแพนเจอแพนแล้ว เอ้ยมันยิงมันยิง ตายซะ นี่แน่ เอายิงไม่ได้เอาตีไม่ได้อ่ะ ตาย ตีตีตี ตีดิช่วยกันตีหน่อยช่วยกันตีมาดิเออก็มาดีก็มาดีอู้หู มาดีมาดีเอาเรื่องยู เนี่ยผมอยู่กับคนนี้นะครับเป็นไงเอาเรื่องยูคนเนี้ยเพื่อนเรานะ เราเป็นแบบซอมบี้ยักษ์อะไอตัวที่มันปล่อยลูกออกมานะครับผมจำได้เลย ด่านหลังคาเนอะ ด่านไกลยูนะครับ ผมดีนะผมเลือกตัวโหด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แพนเบียซอมบี้ดูแพนดิมันลากอัปเกรดอะ เพื่อนไม่ทำอะไรเลย อันนี้อะไรเนี่ยเอา shop เฉย มาดิเพื่อนก็มาดิก็มาดิฮูฮู มาดิไม่ได้กินไม่ได้กินมา เฮ้ยอุ้ยตีโคตรแรงตีขี้ปะเนี่ย แตก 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 ตีดิ อ๋อมันไม่ตายเออก็มาดิก็มาดิโอ้มันมันมันฆ่าผมไม่ลงแล้วมันมันโค่นผมไม่ลงนะ ใครไม่รู้เนี่ยเซนอะไรเนี่ย อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะโอ้ยกูจะลงลาวาทำไมอ่ะ กูตายนะครับโอเคฮะทางด้านของ Mini World ก็มานี้ผม ก็ก็ผมว่าโหมดนี้สนุกสุดแล้วนะแบบเล่นกับคนอื่นอ่ะอย่างอื่นก็เฉยๆอ่ะเนาะ มันแล้วแต่ความชอบของคนด้วยแหละว่าแบบชอบโหมดไหนนะครับโอเคครับ ก็ Mini ก็ Mini World กับ Minecraft มันก็แบบคนละรูปแบบกันเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมถนัด Minecraft มากกว่านะ เออ Mini World ก็ปรับมุมมองเร็วแล้วก็มีของเยอะนะครับ แต่ข้อเสียคือ map มันตันแค่สิบนะ Minecraft มันสร้าง map ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมแบบได้เยอะอันนี้ต้องเสียเงินซื้อเขาอีกนะครับ แต่พวกท่าทางหรืออะไรพวกนี้ก็มีเยอะมากอะไรปะ Minecraft นี่คือต้องซื้อนะ บางอย่างอะแต่ ถ้าซื้อไปแล้วมันก็คุ้มยุ Minecraft แบบ มันเท่อะแบบแต่ละท่านะครับ แล้วแต่ความชอบคนจริงๆนะครับ เฮ้ยคนนี้มันยืนมองเราวะ เย่ดีใจมากกดดิ เย่ดีใจมากเย่ดีใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยมามาอีกแล้วผมขอปิดฉาก ขอปิดคลิปเท่ๆ อ้าว เอ้ยมันล่องหนเนาะ หายไปไหนอะ หายเฉยนะครับ หายไปไหนอะ แผนหายแผนหายโอเคครับคลิปนี้ก็มาแค่นี้ครับถ้าเราก็ชอบอย่าลืมแชร์กดไลค์ กด sub กดกดเอ้ยมันอยู่ข้างบนกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีบ๊ายบายเย้ยูฮูเอ้ยมันอันนี้มันลอยขึ้นข้างบนได้วะ ตีก่อน ตี ตี ตายเอ้ามันล่องหนได้สวัสดีบ๊ายบายครับเย้ยูฮู
말하고 싶어.